เบิ่งก่อนนะนะ
อ่า
สวัสดีป้าลุงพอๆกับสองน้องมิตรป้าลุง
เบิ่งก่อนนะ
สบายดีปะลุง
มันจะไปลูก
กินข้าวเช้านำกัน
สวัสดีปะลุง
กินข้าวสารกันเด้อป้าลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เด้อ ปลาเจ้า
เมนู
เด้
เมนูแรก
อ
ก่อนนะ
คุณตาคุณลุง
ผัดกะเพรานก ป่นปลาป่นปลานี่
ป้านำเด้อแบบว่าพันนำ
ปิ้งปลา
ปิ้ง
คุณแม่นำ
ปิ้งปลาแล้วก็ป่นปลานี่ได้นี่ปะลุง
ไปช่วย
เรือเปิ้นเปิ้นป่นน้ำตัวนี้
มีปิ้งปลา
ทอดแมงกีซอน
ทอดแมงกีซอนปลาตัวผัดกะเพราแล้วตัวมัน
ต้มหมักอื้อหน่อย
น้องคิดว่ากินต้นมักอื้อแล้วมันจังแซ่บว่าซั่น
ต้นหมักโม่
น้องโม
ต้นมักหม้อ
เออต้มหมักโม่หน่อยลืมไป
<laughs>
มาอื้อหน่อยไว้สิพาตก หน้าหน้าหน้าโชคแท้แม่
ผัดกะเพรา
นกบ่กินบ่แม่
ผัดกะเพรานกหยังก็ตะนกกด
ครับ
นกกดนกกระปูด
ลืมปิ้งแล้วก็
ผัดกะเพรานกกดพอลุง
ลืม
ป้าค่ะคุณป้า
ปิ้งให้แม่ใหญ่จักตัวหนึ่ง
แม่น
มาเริ่มเป็นยังไงมาเริ่ม
คุณป้า
ตัวเดียวเลยเนี่ย
อ้าวนกตัวเดียวบ่
สวัสดีป้าลุง
ลืมปิ้งแข็งมันแล้ว
ขามกันเด้อป้าลุงเด้อ
เอานะ
คุณป้าไหนเรา
นั่นนะ สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เนื้อโศกกะกินกินข้าวน้ำเด้อ สบายดีพี่น้องสุขุสุคนมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นกโม่น้อยป้า
ใช้ลูกเลย โศกน้อย
มันเอื้อมันมางอ
เอ๊ะบ่
อืม
อืม
อ่ะเอาอยู่ เดี๋ยวมันก็อย่าง
ผัดกะเพราห่อย ยายาผมมีข้าวสวย
ไม่ขอเจ้าข้าวเจ้า
อ่า
ครั้งแรกในชีวิตที่ลงถึงกินผัดกะเพรา ผัดกะเพราอัน
ผัดกะเพรานก
หยกนะป้าลุง
น้ำหมูผัด
คนแรกอยากกินข้าวกับข้าวอยู่
กะเพรานก น้ำหมูผัดผัดกะเพรานก
อืม
แซ่บอยู่ป้าลุง ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้กิน มาเด้อป้าลุงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
ไม่ก็ใส่แล้วเนาะ
คุณตาคุณลุงนำ
กินข้าวเช้าเหมือนกันเด้อ
คุณแม่นำเด้อแล้วก็สุพรรณนำ
แซ่บอยู่น้องจิตผัดกะเพรา แซ่บ
ค้างปลาแห้งปลาขอได้แม่เขาก็ขาย
เริ่ม
นะ ปลาขอได้
นี่คือมาเลยนะ
ปลาช่อนทะเล
ปลาขอ เด้ ปลาขอ เขาเอิ้นปลาสอนพี่เขาค้างเลยพี่
ค้างได้ไหม
พี่พี่พี่
นี่เลย นี่แหละ
นี่แหละ ปลาขอ
ลูกเอามา
เด้อ เพราะอันที่ร่วมยุอยู่อยู่พุ่นนะเพราะ เออเฮาก็อยากไป <laughs> เลยเลยไม่โทรไปยันว่าเขาเจ้าบ่ให้ร่วม อันอันเขาเจ้าบ่ให้ร่วมก็โทรไปสามสี่คนก็อีพ่อก็สิไปโลดว่ะ อีพ่อบ่ย่านเฮาดอก <laughs> โดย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 จะลงวัดบ่ โดยโดยตอนนี้แล้วพ่อจะจังมาเฮาก็ไป โดยโดย บ่อยากนอน เสือกน้อย
โอ้แซ่บเลยเนาะ มาเสนายังแต่ผัดกะเพราอยู่
อาหารแห้งกับป้าจะแซ่บขนาด
บ่มีประโยชน์ค่ะ อุ้มใบเอาอยู่
อืม ไป
อืม
กินกิน
จุดนะ
กิน
อืม
อืมโต๊ะ
อืม
อันนั้นร้อยเชือกออกมาเลย
ครับ
ครับ
กะเพรา
ผักกะเพราเนี่ย
โอ๊ยยังไม่ยังมาส่งเนาะ
เรา
อืมเดี๋ยวดูมันแท้
มึง แต่แกเอาใจหยกไปลูกเอ้ย
อือหือ
เอาไปกันเลย
ลืมใบลืมใบ
คือจะเอาสักก็
ยังมันใส่ผักพี่ปากพี่สาว
ต้องคิดจากใจปะพาไปบากินเขา
กินยังไง กินยังไง
ดูนี่กันเลาะฮะ
เบื่อ อืม
อย่างแห้งก็กินนั่นหอยปากกับน้ำอยู่แล้ว
อยู่เบิร์ดยิบ เออมันครับกับเบิร์ด
กินหอยปากกับน้ำ
แหกละปอนเขาจะบอกมันขาดบอก
ฟังอิ่มเลย
อืม ไป
เฮ็ดปากกระซุกเลยใส่ หันเอา
ตัวเอาสิว
เฮ็ดปากกระซุกหัน
สิวยังไม่ดีเลย พูดอ๋อ รักลูกรักเร็วจิ๋ว
มันมีความว่า
โควิดมันก็สิยากแล้วขนาด
อย่างอย่างเลย
ยำเด้อโช ยำเด้อ
กินกินเสียง
คนใส่บาตรลายอยู่
น้องมิตรบ่ได้ลงใส่บาตรจับไปลง
ยิ่งจริงได้กิน
ให้จะแม่ป้าไป อย่างโควิด
นั่งอยู่ใครอยู่มัน
อืมเกิดหนาว
เนี่ย
นั่งอยู่นั่งอยู่ไกลกัน คนกับประมาณสามกว่าคนเลย
นั่งอยู่เดินนั่ง นั่งอยู่ซีมือแล้วกัน
พระเจ้านั่งอยู่มองมองพูดหนึ่งเพลงนั่น
แต่คน
มันต้นมะม่วงกับสามสี่คน อยู่ในวัดก็นั่งใกล้กัน ห่างกันประมาณวาง
บ้าบ้าน้อยบ่มือจังหัน
อืม ป่น ป่นกันย่างได้นี่แม่ป่นปะโค
พี่หลีกว่าจะลงอยู่
แค่แค่แค่คุ้มแม่เบิดค่ะคุ้มแม่เบิด
เพราะ
อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่
ก็เอาแบบนี้เขาเลย
แม่ป้อน นี่ลูกนี่ อืม
ป้อนเขาไว้บนทันป้อนเขา
อืม อืม นั่งดีๆแม่สิป้อน อืม
ก็ อืม
นั่งดีๆให้แม่นายป้อนเออ
นี่นี่
จะให้แม่นายป้อนเขาเลย
อันนี้ หยัง
เจอ
บ่เหนือบ่
มันแบบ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 เด้อ ว่าไปลูกอีกนะ ปฏิมามา
ต้องแก้ประจากที่มันล่าไว้แค่
เรื่องของโบราณผม
นี่ข่าวบ่ไล่มันมือทิพย์ เป็นยาบ่
โบราณอิ่ม
บ่อิ่มไม่ได้ไปลงพูน ก็สิเบิร์ดเลย
เป็นบ่หลายได้น่ะ
กินบ่หลายเขากินหลายเบิร์ดสิบอยู่
อิ่มหนึ่งก็พอ
ข่าวบ่แซ่บเบิ่นมือละตีนนอนบ่หลับบ่กินข้าวแซ่บ
เอาไปเจ้าหัว
เบิดมือละตี เบิดมือละตี
มันบรับบัสสุด
กินข้าวบ่กินข้าวบ่หลายเบิดมือละตีโอ้ย
แว่นชื่อเอาไปแจ็คหนอกโคตร
โอ้
แว่นชื่อเอาอยู่บางชง
ก็เรานี่แหละ ยานนี้ยังบ่ได้ยานเมียฮะ ก็ได้ซื้ออาซาบ่
โมแมนเด้อ
เหมือนเลย
บอกว่า ไปอันเห็นพระเจ้าอันอยู่เยี่ยงเขียจะไปเยี่ยงเขียเลยพระเจ้า
นี่แม่มิ้ว
เบิ่ง
มันอยากได้ปลา
บ่มี ยิ่งเอาขักแน่ เข้าไปในอุ่มพนังของหมก
ยัง
บอกว่าเลยจะโตก่อน
ยัง
น้อยๆได้นกเข้า
นกอะไร
กบ หาได้ดอกกดตัวเดียว
มา ยำในที่ น่ะ เห็ดเอา โอ้ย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  มันได้ยำไม่ได้นี่
เผ็ดกว่าเลย ของผู้ไม่ในครับป้อนเขาป้อนเขาเลย
ว้าตัว แซ่บๆบ่ลุงเอ้ย
แซ่บปะลุง
ตีน้อยจอมป่วน ให้ เจ้าอยากกินน้ำบ่เฮ้ยอยากกินน้ำบ่
โย้ยเหรอ
พัดกะเพราหรือพัด
เฮ้ย
กินน้ำ
กระดูกวะ
เสาเขาซีแดกเจ้านี่กินเองซะเอา
ก่อนสีแดง
ตักกินเองซะ เขาเขาโอ๊ตเจ้านี่เฮ้ย
ก่อนสีแดง
บ่ไหลบ่ไหลเจ้าว่าแบบนี้บ่ไหล ภาษาภาคใต้ <laughs> ของประเทศลาว บ่ไหลคักอีดีเลยเนาะ
เมื่อไหร่ครับอีดี
มันเลยยำ
ขนาดกินข้าวบ่ค่อยแซ่บก็ตอกกระต่อยเบิดข้าวไปคนละตีบเลยนะ สองคนตัวตีบใหญ่บักหนึ่ง
มันกับ
สิบหนึ่ง
ตีน้อยนั่น อยากกินข้าวน้ำจกกินข้าวได้ตีบเทื่อละเม็ดสองเม็ดแต่แท้ไม่ใหญ่ป้อนเทื่อละเม็ดสองเม็ด
ก็ซื้อหนาไปล้มแล้ว
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดบ่
มันคิด
อืม ครบรอบเจ็ดเดือนเมื่อวานนี้
มามีช่องหอดเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนหนึ่งมื้อ ปาร์ตี้น้อย ทั้งปาร์ตี้แล้วก็โซกเสือออกสื่อ สื่อโซกกับสื่อคือผู้ชาย แต่ปาร์ตี้แต่สื่อมวลแล้ว ต่อไปมันสิเป็นสายปาร์ตี้เอาโยกโยกโยก
พรุ่งนี้เจ้าพ่อก็แม่จะขายงาน
<laughs> มาเนี่ยก็สิได้ขออำลาพาจากแล้วปะล
ที่ได้ข่าวแต่
ุงพบพ้อกันคลิปหน้าฝาก
นั่นบอก
ได้แหละไปลงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม
กดติดตามและรับชม ช่องน้องมิตรเด้อ
ฝากแรกก็แชร์กดติดตามช่องน้องมันได้ป่า
ช่องเบาตา
ช่อง
ลุง
ในเด้อปะลุง
มาต้านน้ำเด้ออย่าลืมเข้ามาหาดูหับชมหลายๆพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้คือเก่าในเด้อสบายดี
แม่สบายดี